นี่เป็นภาพที่นายทวงศักดิ์บุภาเกษตรกรชาวลาวกำลังนำผู้สื่อข่าวชมการปลูกฝรั่งหงเป่าสือจำนวน สี่ร้อย ต้นในพื้นที่ หนึ่ง ไร่ หลังจากที่ได้ทำระบบน้ำในแปลงปลูกเรียบร้อยแล้วทั้งหมดครอบคลุมพื้นที่ หนึ่ง ไร่แล้วโดยในส่วนของการปลูกในครั้งนี้ต้นพันธุ์ฝรั่งหงเป่าสือที่นำมาปลูกก็จะเป็นต้นพันธุ์ที่ได้จากการทาบกิ่งทั้งหมดโดยจะขุดหลุมปลูกแต่ละหลุมอยู่ข้างๆกับมินิสปริงเกอร์ที่ใส่ไว้ในระบบน้ำซึ่งการขุดหลุมจะขุดลึกประมาณเท่ากับถุงดำที่ใส่ต้นพันธุ์และก็ในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนลมแรงเพื่อเป็นการแต่งกิ่งไปในตัวด้วยจึงได้ทำการตัดกิ่งและก็เด็ดใบของต้นฝรั่งหงเป่าสือออกเกือบทั้งหมดเพื่อที่จะไม่ให้ใบนั้นต้านแรงลมป้องกันต้นล้มเอียงโดยการปลูกก็เอาถุงดำที่ใส่ต้นพันธุ์ออกก่อนและก็นำต้นพันธุ์ปลูกลงไปในหลุมที่เตรียมไว้และก็นำดินมากลบโดยต้องระมัดระวังไม่ให้ดินนั้นกลบถึงจุดที่ทาบกิ่งเพราะจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของต้นฝรั่งได้จากนั้นก็นำท่อนไม้ไผ่มาปักค้ำมัดไว้กับลำต้นฝรั่งเพื่อป้องกันต้นล้มเอียงเมื่อถูกแรงลมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นก็ดูแลรดน้ำให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอใช้เวลาประมาณครึ่งปีฝรั่งหงเป่าสือก็ติดผลแล้วครับ เอาบ่บ่สาครับเป็นเป็นจังไดครับตอนนี้กำลังสิเฮ็ดหยังหลังจากวางระบบน้ำเรียบร้อยแล้ว
อ่าต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเอาต้นพันธุ์ลงปลูก
อ๋อต้นพันธุ์บักสีดาหงเป่าสือ
แม่น แม่นครับ
อ๋อฝรั่งหงเป่าสือเนาะ
แม่นครับ
ครับครับสังเกตว่าโอ้ยผมผมเห็นเอ็นปลูกไปหลายปลูกไปหลายแล้วเห็นว่าสิปลูกสี่ร้อยต้นเนาะแม่นติ
ปลูกแล้วครับ สี่ร้อย ต้นใกล้เสร็จแล้วครับ
อ๋อใกล้เสร็จแล้ว
แม่นครับ
โอ้ครับครับสังเกตว่านี่ฮะปึ๊บปึ๊บมาเบิ่งอันนี้เอาต้นนี้ก็สิอยู่ในกระปุก
แม่น
เอาใบใบใบใช้หมด
เอาเฮาเฮาเอาออกมาครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงพายุ มันมีลม
อืม อืม
อ่าพายุแล้วก็ฝนมันหลาย
อ๋อพายุฝนลม
สังเกตเบิ่งเบิ่งดินเลยมันเป็นน้ำ
ครับ อืม
น้ำแสบแบบนี้เฮาเฮาต้องเอาออก
เอา
หนึ่งมาต้านลมสองมันลดการขายน้ำอย่าง
อืมเอามันบ่ตายดิบ่เสียดายติใบ
อ่า บ่ บ่ตายต่อไปอีกประมาณสองอาทิตย์ลองมาถ่ายเบิ่งว่ามันสิแตกพุ่ม
อื
งามมาลองแพนเบิ่งว่าปลูกปลูกไปทั้งหมดนี้เอาออกมาเลย
ม อืม
อะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งไปอันนี้หากระหักยอดออกนี่
บ่ เนี่ยเนี่ยอ๋อหักยอดออกเพราะว่า
อ่า แม่น
บ่แม่นบ่บ่สมบูรณ์นี่สมบูรณ์บักคัก
แม่นครับแม่นครับ
อ๋อ
ลองสังเกตเบิ่งข้างๆก็ได้
สมสมบูรณ์บ่สมบูรณ์เฮาเฮาเบิ่งหม่องหม่องหม่องห้อยต่อของตรงท่าบ่
ห้อยโตก็เกี่ยวครับ มันสนิทกันดีหมดทุกอย่างครับ
นี่
นี่ครับนี่ครับ
อ่า
มันจีแตกตาออกมาแบบนี้ครับเฮาลีใบ
อืม อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันจีย่นเวลาในการอันที่ว่าแตกตาอีก
อ๋อหมายถึงว่าเฮ็ดเฮ็ดให้เฮ็ดให้กิ่งมันขยายได้หลายขึ้น
อ่ามันจี
นำบ่อืม
แม่นใช้เวลาน้อยลง
อ๋อครับครับอ๋อ
แม่น พวกกิ่งมันสะสมสะสมอาหาร <laughs> สะสมอาหารอยู่แล้วเลยดิเห็นบ่ตาออกมาน้อยๆนี่นะ
อืม ครับ
เห็นบ่
อ๋อเดี๋ยว
ว่ามันมันสิออกมา แล้วเราค่อยมาตัดแต่งอีกทีหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวมันแท่งใบแท่งกิ่งออกมา
แม่นแม่นครับ
อ๋อครับครับเอาเอาสาธิตการปลูกด้วยว่านี่ปลูกจังไดเอาเริ่มจากนี่มันเป็นถุงดำจังซี่จังได
แม่นเราก็ตบๆหน่อยนึง
ตบๆหน่อยนึง
แม่นแล้วก็ดึงดึงออกเลย
ดึงออกเลยติ
แม่น
อ๋ออ๋อบ่ขูดติ
ใส่เลย
อ๋อ
ขุดเลยดิเพราะว่าทั่วดินมันเปียกน้ำหมดดิเราต้องใช้วิธีนี้
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเราเอาใบใส่นี่เราเราเอาหลักค้ำก็อย่ามันสิโยกคือเก่าช่วงนี้พายุเด้
อืม อืม ครับขุดแล้วน้ำมันหงมาใส่นิดนึง
เอ่อน้ำน้ำมันมีอยู่ในแปลงอยู่แล้ว
อ๋อ <laughs> นี่แปลง
คือพื้นที่มันอยากน้ำหงหน่อยนึงแต่ก็บ่มีปัญหาหยัง
ครับครับ ครับ
บ่มีปัญหาหยัง
นี่
นี่เลยครับ
เอาเอาดินดินนี่ต้องถมให้อยู่ระดับไหนครับ
พอดีบ่ให้มันถมอันห้อยทาบครับ
อ๋ออย่าให้มันอย่าให้มันหอดน้อยน้อยทาบ
แม่นครับ
อ๋อ
บ่ให้ถมรอยทาบครับ
เป็นเป็นหยังครับห้าหกร้อยทาบเหรอ
เอ่อมันมีโอกาสที่เน่าได้ครับ
อืม
เน่าแล้วมัน มันก็เกิดเชื้อราเกิดหยังมันเน่าแล้วมันก็เปื่อย
ครับเคล็ด
เปื่อยมันก็บ่รอด มันตาย
อ๋อเคล็ดลับก็คืออย่าอย่าให้มันมาหอดร้อยทาบ
แม่นครับดิเห็นเห็นรอยทาบเนาะเห็นร่องรอยทาบ
อ๋อครับครับครับ
พอดีเป๊ะเลยแบบนี้เขาก็ซักลักซักลักเสริมลักเขามีให้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่า
ครับ
ช่วงนี้พายุเขาเสริมให้เพิ่มเติม
อ๋อครับครับ
เขาเสริมก็ลักลักษณะการเสริมก็แน่นละแล้วก็เสื้อเก่านี่มัดใส่เลย
อืม
นี่ครับ
ครับครับ
นี่ครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
นี่เป็นการปลูกขั้นตอนการปลูกอ่าฝรั่ง
หงเป่าซือ
หงเปาสือนะครับ
ในช่วงพายุฝน
ครับครับแต่สังเกตเอาลองลองแนะนำแต่ละต้นแต่ละต้นนี่ครับสังเกตสังเกตว่าใบ
อ่า อ่า จีตัดออกมาเลยนั่นเนี่ย
ที่ตัดออกหมดเลยนี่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 ครับ
แม่นแม่นครับ แม่นครับ
แล้วก็การปลูกก็คือจังซี่ล่ะเห็นบ่
แม่นครับ
บ่บ่ให้บ่ให้บ่ให้ทับบังทาบ
แม่นครับบ่ทับครับดิ
เนี่ย
นี่นี่ครับ
เนี่ย
ห้อยทาบมันจิมานี่ครับระดับนี้ครับ
อืมช่วงนี้พายุก็เลยต้องเอาช่วงนี้มีฝนลมแรงก็เลยเพิ่มเพิ่มหลักขึ้นอีกหลักนึงปกติก็มีหลักเสียบอยู่นี่อยู่แล้ว
อ่า แม่นเพิ่ม มีแล้วแต่เขาเสริมให้อีกลักหนึ่ง
อืม แต่ที่สังเกตว่าปกติใบสิหลายบักคักอ่าแต่ว่าเราเอาออก
แม่น ตัดเอาออก
อืมเด็ดออก
มันจีย่นเวลาในการแตกกิ่ง
อืม
แล้วก็จีช่วยในอ่าเรื่องการรับลมพายุ
อื
ช่วงนี้ต้นมันจีโยก
มครับ ครับครับโอ้เป็น
มันจี
ครับเป็นความรู้ดีดีอ๋อเอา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 ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้ความรู้เรื่องของการดูแลการปลูกการอิหยังต่างๆเกี่ยวกับบักซีดาฝรั่งหงเปาสือหรือว่าพันธุ์อื่นๆนี่ครับครับขอบเพื่อนจีไปหาความรู้ได้จังใดไปสอบถามได้จังใดครับอยู่หม่องใด
เสียหาย <laughs> อืมติดตามเบิ่งในอ่าเพจบ้านสวนวรดา หรือว่า เฟซบุ๊กส่วนตัวอ่าวรดาสอนซ้าย หรือว่าอ่าเป็นของผมเองกับทวงศักดิ์บุภาอ่าเป็นภาษาอังกฤษ
อืม ครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะติดตามได้นะครับมาคุยกันได้นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้เนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ทุกอย่างระบบน้ำกับก็ได้หมดอ่าครับครับเอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผม ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเบิ่งแปลงเบิ่งเบิ่งแปลง <laughs> ครับครับ